สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับวิดีโอนี้นะครับเราจะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับจากแอปเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอจาก YouTube นะครับและนี่คือยอดเงินที่ผมเพิ่งถอนไปเมื่อกี้เองนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เงินเข้ามาทันทีนะครับอยู่ที่ 10 บาทนะครับเพราะว่าแอปนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะครับนะก็อันนี้คือเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับผมนะก็คือเป็นในส่วนของหน้าตาช่องทางการถอนเงินนะครับสามารถถอนได้เข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งถอนไปเมื่อกี้ 10 บาทนะครับก่อนหน้านี้นะตอนที่ผมเพิ่งรีวิวไปแรกๆผมก็ถอนไป 10 บาทเงินเข้าเนาะในส่วนของ 20 บาทเมื่อก่อนนะ20 บาท 50 บาท 50 บาทนี่ยังไม่เข้ามาเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่เข้ามาตรงนี้แต่ว่าในส่วนของการถอนเงิน 10 บาทนั้นตอนนี้ก็เงินเข้าปกตินะครับวันที่ 3 เดือน ธันวาคม 2022 นะเวลา 16 นาฬิกา เวลา 18:35 นาทีนะเพราะว่าทางเซิร์ฟเวอร์ของเขานั้นเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงนะก็เลยเป็น 18:35 นาทีนะครับเมื่อกี้ก็คือ 17:35 นาทีนะครับผมตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ในส่วนการถอนเงินนั้นตอนนี้ก็ถ้าเราจะถอนเงินที่ 10 บาทนั้นต้องใช้เหรียญนะครับอยู่ที่ประมาณ 250,000 เหรียญนะครับซึ่งเหรียญมันก็หาง่ายมากทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะกดถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะการถอนเงินอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเราต้องไปดูนะครับเกี่ยวกับรวบรวมวิดีโอเขาเขียนว่าดูความคืบหน้าของการรวบรวมวิดีโอในแอปถอนเงินสดทันทีเมื่อคอลเลคชันเต็มนะครับตรงนี้เนาะเราก็ต้องไปรับชมวิดีโอก็ให้เรากดคำว่า get ไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรารับชมวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เมื่อเรารับชมวิดีโอจนจบแล้วนะครับผมนะก็ตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้อีกนะเราก็ต้องไปกด X ต่อไปตรงนี้นะครับผมนะในส่วนการของการถอนเงินอยู่ที่ 20 บาทนั้นก็เหมือนกันเลยนะครับเราก็ต้องทำภารกิจของการรับชมวิดีโอเช่นเดียวกันนะครับ50 บาทก็เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะซึ่งนะครับตอนนี้เขาเขียนว่าสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทเลยทีเดียวเนาะซึ่งผมก็ไม่มีเงินประมาณนั้นหรอกนะผมมีแค่ประมาณ 290 บาทนะครับผมนะแอปนี้นะเป็นแอปอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปนี้กันนะครับผม สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับมีชื่อว่าแอป Lucky Money นะครับผมนะที่จริงคือว่ามันชื่อว่า Lucky Tube ที่จริงมันชื่อว่า MangoTube นะมันชื่อแอปว่า MangoTube นะครับนี่เลยทุกคนนะที่ผมนี่นะ MangoTube นะแต่ว่าตอนนี้ทางแอปนะครับเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับผมนะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อว่า Lucky Money นะครับผมนะผมก็เคยนะในส่วนการทำรีวิวนะของการหาเงินฟรีจากแอปนี้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับถ้าใครติดตามช่องของ Tech Anc ก็น่าจะได้เจอในส่วนของคลิปวิดีโอที่ผมสอนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันนี้คือดาวนะครับผมนั้นได้มาอยู่ที่ 4.7 ดาวนะครับก็เต็ม 5 ถือว่าเยอะมากนะครับตรงนี้เนาะ ก็จะคุณสัญชัยบอกว่าแอปนี้ดีสามารถถอนเงินได้จริงถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับอันนี้เขาให้ว่าเอาไป 2 ดาวพอแล้วสะสมยอดครบ 10 บาทพอกดถอนเสือกให้ดูโฆษณาใช่ทุกคนนะนี่คือเขาให้เราดูโฆษณาด้วยนะครับตรงนี้เนาะก็แอปนี้ดีค่ะสามารถถอนขั้นต่ำ10 บาทได้ค่ะอันนี้นะครับก็ แอปนี้ก็ถือว่าถอนเงินได้จริงนะครับผมนะโอเคแล้วก็เปิดแอปใหม่ครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีก็คือให้เรานะครับผมนำมาที่เมนูของฉันก่อนนะครับแล้วก็ให้เรานะครับผมไปทำการล็อกอินนะครับผมนะมันจะมีล็อกอินผ่านเข้าสู่บัญชีของ Google นะครับแล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับส่วนหน้าแรกนะครับก็คือเป็นในส่วนของหน้าของการทำเงินนะครับก็คือเป็นการล็อกอิน นะครับตรงนี้เขาว่าให้เราล็อกอินไปทั้งหมด 5 ครั้งก็คือว่าให้เราดูวิดีโอ 5 ครั้งแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ 1,000 คะแนนนะครับส่วน coin ที่มันลอยอยู่แล้วก็กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะมันก็จะมีวิดีโอให้เราดูนะครับให้เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะครับแล้วก็กดกากบาทถ้าว่ามันขึ้นกากบาทตรงนี้นะครับผม โอเคทุกคนนะหลังจากที่เรากดไปเราก็จะได้รับอยู่ที่ 251 เหรียญด้วยกันแล้วก็กดคำว่า get ไปนะครับ ทีนี้ก็เหรียญก็จะถูกสะสมไปที่ตรงนี้นะครับผมนะและเราก็ยังสามารถกดได้ต่อตรงนี้นะครับส่วนข้างล่างนี้คือภารกิจนะครับมันจะมีภารกิจตรงนี้ก็คือ Idle Zombie Shutter แล้วก็กดเข้าไปปั๊บเลยนะครับ แล้วก็เราก็รับชมวิดีโอตรงนี้ให้จบเหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะ โอเคทุกคนนะเมื่อเรารับชมวิดีโอจนจบแล้วมันก็จะพาไปที่หน้าของเกมนะครับอันนี้คือเกมที่มีชื่อว่า Idle Zombie นะครับก็กดว่า play ไปนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับเราก็ทำการเล่นเกมไปได้เลยนะครับมันจะมีเกมเยอะแยะมากมายที่อยู่ในส่วนของหน้าหลักเมื่อกี้นะครับส่วนนี้ผมเลือกเกมนี้นะครับเขากำลังอ่านข่าวอยู่ทุกคนนะก็ข่าวเทานิวนะครับที่เขาเขียนไว้นะผมก็กดไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงกดตรงนี้ไปนะฮะกดไปปั๊บเลยแล้วก็กดตรงนี้ต่อนะครับ จากนั้นก็มันก็จะเดินมาแล้วก็มาที่ตรงนี้นะก็คือมาขึ้นในส่วนของ ชั้นดาดฟ้าแล้วเปล่าตรงนี้ใช่แล้วทุกคนนะมาขึ้นชั้นดาดฟ้าแล้วก็กดไปต่อนะผมอ่านไม่ออกนะผมไม่ใช่อ่านไม่ออกคืออ่านไม่เข้าใจนั่นเองเนาะมันเป็นเกมเกี่ยวกับซอมบี้นะแล้วก็มันมีซอมบี้อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็กดรับน่าจะเป็นไอเทมแหละเนาะ อ๋อให้เราบิวคือว่าให้เราสร้างเนาะคือสร้างพื้นที่ที่อยู่ข้างบนอาคารตรงนี้นะครับแล้วก็กดตรงนี้ต่อนะคือให้เราสร้างตรงนี้ต่อนะครับแล้วก็กดบิวต่อนะครับแล้วก็สร้างไปนะมันคล้ายกับเกม Minecraft พวกนี้ทุกคนนะก็ถ้าใครเคยเล่นเกม Minecraft ก็น่าจะเข้าใจส่วนนี้ดีนะครับแล้วก็มากดตรงนี้ไปปั๊บเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะลงข้างล่างไปแล้วก็ไปรับไอเทมหรือเปล่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน่าจะรับไอเทมแหละนะครับก็ได้รับอะไรสักอย่างอ๋อแล้วก็มาที่ตรงนี้ต่อนะครับ โอเคแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ เขาทำอะไรตรงนี้นะผมไม่เข้าใจ อ๋อไปทำลายนะครับแล้วก็รับในส่วนของ ของหรือเปล่าน่าจะเป็นไอเทมแหละเนาะให้มันโหลดให้ถึงสีเขียวอ่านได้มาแล้วทุกคนนะจากนั้นก็มาที่ตรงนี้ต่อนะครับมาที่ตรงนี้นะ เราก็ซับหมุนได้นะครับโอ้โหหมุนได้ทุกคนนะมันเกมนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ขยายได้เหมือนกันนะครับโอ้โหไปตรงนี้เลยนะครับ โอเคเราอยู่ข้างล่างนี้อ๋อเราอยู่ข้างบนแล้ว ขึ้นมาข้างบนต่อแล้วก็ไปรับไอเทมต่อนะครับตรงนี้โอ้ มันคล้ายเกม 3D นะครับ <laughs> สวยงามนะครับในสองกราฟิกนะ โอเคเราก็รับต่อแล้วก็เดี๋ยวเราไปสร้างข้างบนต่อตรงนี้นะครับ นี่ทุกคนนะมาสร้างข้างบนเนาะสร้างพื้นที่ที่อยู่บนดาดฟ้าเพื่อที่ว่าเราจะได้พักพิงอาศัยนะครับ มันโหลดอยู่นะครับโอเคแล้วก็มาตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็บิว นะครับเราก็สร้างนะสร้างพื้นที่ที่อยู่บนดาดฟ้านะครับ เป็นเกมหนึ่งนะที่มันก็เพลินดีนะ ถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรตรงนี้นะครับ เพราะว่า เขาให้เราไปรับไอเทมนะข้างล่างอยู่ตรงนี้ ผมก็ไปรับแล้วกันนะ ตรงนี้ก็กดฟรีไปนะครับ ได้รับหรือเปล่ามาตรงนี้ต่อนะครับ แล้วก็กดบิวต่อทุกคน ตอนนี้พื้นที่ของเราก็ใกล้จะสำเร็จแล้วทุกคนนะ เหลืออีกประมาณ8ช่องนะครับ ให้มาตรงนี้แล้วก็บิว300ตรงนี้เขาสร้างอะไรเอ่ย เป็นห้องหรือเปล่า อันนี้กดถูกไปนะครับอ๋อมันเป็น บิวต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต่อนะครับ อ๋อมันเป็นในส่วนของ ตัวป้องกันก็คือว่าเป็นในส่วนปืนใหญ่ของเราเนาะ อ๋อเราจะสร้างปืนใหญ่นะที่อยู่ นะครับ ตรงมุมนะทุกมุมนะ แล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันนะศัตรูหรือซอมบี้ที่มันเข้ามานะครับ ตรงนี้อ๋อโอเค สวยงามเลยทีเดียว สร้างตรงนี้ต่อนะครับ เราจะสร้างให้เต็มตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็เล่นเกมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็เหมาะนะสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีนะครับผมก็จะเล่นผมจะสร้างพื้นที่ให้หมดก่อนแล้วก็เราค่อยไปปิดนะแล้วก็ไปดูเมนูอื่นกันต่อนะครับ เพราะว่าหลังจากที่แอปเขาได้ทำการอัปเกรดนะทั้งชื่อแอปใหม่นะครับผมมันก็ทำให้มีหน้าตานะครับผมนะแล้วก็เมนูใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับ อย่างเช่นเมนูเกมนี่แหละเนาะมันเป็นเมนูใหม่ที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ อันนี้เราไม่ซูมแล้วนะ แล้วก็ติ๊กถูกไปแล้วก็โอเคกำลังสร้างนะครับ กำลังสร้างเครื่องมือนะครับโอ้มันเป็นไฟฟ้าหรือเปล่าตรงนี้หรอ โอเคนะครับใกล้เสร็จแล้วทุกคนนะ เหมือนซอมบี้นะบนซอมบี้กำลังมาหาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บในส่วนของเห็ดแล้วปลาตรงนี้นะครับ ให้เป็นเห็ดนะเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บนะครับเดี๋ยวเราจะสร้างอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วก็เราไปเก็บเห็ดนะครับ มันมีไอเทมใหม่มาหรือเปล่าไม่มีอ๋อมี2อันตรงนี้ด้วยนะครับก็ อ๋อนี้เรากดไปแล้วก็รับชมด้วยการรับชมวิดีโอนะกดเข้าไปแล้วก็รับชมวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะครับ แต่ว่าผมรับชมวิดีโอไม่ได้ทุกคนนะไม่เป็นไรเนาะเราสร้างให้เสร็จก่อน แล้วก็เราก็จะสร้างในส่วนของป้อมปราการของเรานะครับ ตรงนี้ แล้วก็กดไป แล้วก็เดี๋ยวมันให้มันสร้างเสร็จก่อนนะครับแล้วก็ ตรงนี้ สร้างไปนะครับ นี่ทุกคนโอ้โหเป็นในสองรั้วหรือเปล่าเหมือนเป็นรั้วนะเมื่อกี้นะ อ๋อมันเป็นปืนนะนี่ทุกคนนะปืนใหญ่นะครับ โอ้โหเราได้ ไอเทมมาเยอะเลยเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับเราจะไปออกข้างนอกได้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้มั้งเพราะว่า มี มีในสองกำแพงแล้วทุกคนนะ อันนี้โอ้ตอนนี้เราไม่มีเพียงพอแล้วก็ไปเอาของก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปเอาของไปแป๊บหนึ่งนะครับเราไปออกข้างนอกได้หรือเปล่ามีซอมบี้อยู่ข้างนอกด้วยทุกคน เอ้ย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 จะตายหรือเปล่าเนี่ยโอ้ฆ่าไปได้หนึ่งตัวนะครับ ฆ่าต่อไปพิวพิวพิว สำเร็จไหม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 จะตายไหมไม่ตายทุกคนนะแล้วก็ไปตรงไหนต่อมันมีของอีกทุกคนนะ นี่ทุกคนนะมีของอีกนะมีของเยอะเลยนะครับไปตรงนี้ต่อไปตรงนี้ต่อนะครับ อันนี้คือมาเก็บฟืนก่อนนะมาเก็บของก่อนนะครับ พาร์ทแล้วก็เราก็จะไปต่อนะเราจะไปเก็บของต่อนะครับผมโอ้โหเป็นเกมสนุกทุกคนนะเล่นไปเล่นมาก็เพลินเช่นเดียวกันนะครับในสองเกมนี้ เราก็ไปฆ่าศัตรูไปแล้วก็อันนี้ต่อนะครับ มาตรงนี้ต่อทุกคนนี่นะมีเห็ดอยู่ แล้วก็มีซอมบี้ด้วยฆ่าซอมบี้ก่อนนะครับแล้วก็ไป รับไอเทมนั่นคือเห็ดนะครับโหลดมาให้ได้ โอ้ตรงนี้ก็เห็ดก็เยอะเหมือนกันนะครับ มาตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อตรงนี้ โอเคนะผมนั่นก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวยิ่งเล่นไปยิ่งใช้เวลาเยอะนะครับผมจะสร้างของตรงนี้ให้ได้ผมขอดูก่อนว่ามันคืออะไรตรงนี้เราจะสร้างใหม่นะครับตรงนี้มันเป็นไอเทมอะไรเอ่ยนะครับโอ้เป็นในส่วนของดาดฟ้าอีกหรือเปล่า ให้เป็นลิฟต์โอ้โหตอนนี้call air support กดเข้าไปนะครับ warning นะมีศัตรูเข้ามานะครับโอ้แล้วก็มี โอ้มีในส่วนของระเบิดปรมาณูนะครับที่มาช่วยเหลือเรานะครับตรงนี้ มันจะทันไหมนะครับกดเข้าไปต่อ ตูม ตูมนะครับนี่ตูมตูมตูมเลยทุกคนนะ นี่โอ้โหเพชรเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ได้เพชรมาด้วยนะครับทีนี้ก็ เราได้เพชรเข้ามานะครับ38เพชรนะแล้วก็ ชนะเลิกนะครับในส่วนของด่านที่1นะครับก็แค่นี้นะครับในส่วนของการรีวิวนะในส่วนของเกมนี้นะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของเกมถัดไปกันต่อเลยนะครับก็ให้เราออกจากแอปนี้ก็กดกากบาทปิดไปเลยตรงนี้นะครับ yes ไปนะครับได้รับมาอยู่ที่270เหรียญนะครับถ้าเราอยากได้คูณ2ก็กดกากบาทตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะผมขอกากบาทตรงนี้แล้วก็เก็ตไปนะครับ อันนี้ก็มีเกมเยอะแยะมากมายอีกทุกคนที่เราสามารถดูได้ส่วนใครจะดูวิดีโอ กดที่วิดีโอแล้วก็รับชมวิดีโอจาก YouTube ได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ หรือถ้าใครสนใจที่จะเชิญเพื่อนก็ สามารถที่จะเชิญเพื่อนได้เลยตรงนี้นะครับโดยการกดคำว่าเชิญตอนนี้และสำเนารหัสเชิญของเราให้เพื่อนของเราใส่รหัสเชิญของเราด้วยนะครับผมนะก็ในส่วนต่อมาคือการหาเงินคือการถอนเงินนะครับก็หาเงินตรงนี้ก็คือว่าจะมีในส่วนของ จะมีส่วนการเล่นหมุนสปริงตรงนี้นะครับ แล้วก็หีบสมบัติเนาะแล้วก็คูปอง แล้วก็อันนี้คือในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปที่เมนูการถอนเงิน แล้วก็มาที่ 10 บาท มาดูว่าเราอัปเกรดไปถึงไหนแล้วยังไม่ถึงไหนเลยทุกคนนะก็ไม่เป็นไรเนาะโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับก็ สามารถที่จะถอนเงินได้อีกเหมือนเดิมในส่วนของแอป MangoTube นะหรือที่เรานะครับเรียกว่า MangoTube หรือการหาเงินด้วยการเล่นเกมแล้วก็รับชมวิดีโอแล้วก็ทำภารกิจนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ